ดาวพุธย้าย เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาที จะส่งผลอย่างไรต่อคุณ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ดาวพุธย้ายนะคะ แล้วจะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตคุณ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะเมื่อดาวพุธย้ายแล้วนะคะมันจะส่งผลให้คุณหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด พูดอะไรก็เหมือนกับว่าดึงดูดพลังงานดีๆนะดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดสิน ดึงดูดเงิน ดึงดูดทองนะเข้าสู่ชีวิต ในเรื่องของการงานนะต้องบอกเลยนะการงานค่อนข้างดี มีโอกาสดีๆที่จะสร้างเงินสร้างทองใครคิดจะทำธุรกิจต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าคุณจะสามารถทำได้นะและมีโอกาสที่จะมีเงินมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาด้วยนะคะในเรื่องของคนที่ ทำธุรกิจอยู่แล้วนะก็ต้องบอกเลยว่าธุรกิจที่ทำจะเจริญเติบโตก้าวหน้านะทำให้เงินมีเงินเต็มถุงมีทองเต็มถังนะคะเอ่อโดยเฉพาะวาจาถ้าดีนะมีถ้าทำการค้าการขายถ้าวาจาดีมีเสน่ห์นะบริการลูกค้าดีนะเขาจะหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้เมตตาเอ็นดูซื้อหากับคุณบ่อยๆแล้วก็มีโอกาสว่ามันจะทำให้คุณร่ำรวยนะมีเงินมีทองมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดเวลานะในเรื่องของการเงินนะต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ไม่เดือดร้อนแน่ๆนะเหมือนกับว่าการงานดีส่งผลการเงินดีตามไปด้วยหรืออาจจะมีโอกาสดีๆจะหยิบจะจับจะทำอะไรดูมันมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยทีเดียวนะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะต้องบอกว่าวาจาของคุณดีมีเสน่ห์อาจจะทำให้ดึงดูดใครๆก็เห็นคุณว่าคุณมีเสน่ห์ดูน่าดึงดูดดูน่าหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะมีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาชื่นมาชอบนะคุณจะดูโดดเด่นมากๆในช่วงเวลานี้ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าช่วงนี้เสน่ห์จะแรงแรงจนเขาต้อง ต้องทบทวนคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณนะต้องคิดหนักคิดเยอะนะคะเพราะเสน่ห์คุณจะมาดีและยิ่งคำพูดคำจาที่อ่อนหวานอ่อนโยนของคุณจะยิ่งทำให้เขาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณและอยากจะรีบชัดเจนกับคุณในที่สุดนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วใครที่คิดหวังจะแต่งงานมีโอกาสเลยนะคะคำพูดคำจาช่วงนี้มัน อ่อนหวานชอเลาะหน้าพิสมัยนะทำให้ความรักความอบอุ่นค่อนข้างเบ่งบานนะเออมีโอกาสได้แต่งงานหรือถ้าใครคิดอยากจะมีลูกต้องบอกเลยมีโอกาสเหมือนกันเพราะตอนนี้คำพูดคำจามัน